หม่องนี้มันสิมีเห็ดระโงกเด้อค่ะพี่น้องนี่ เบิ่งเด้อ ข่อยมาหาเบิ่งก่อน เพราะว่าอันใต้ฮ่มอันนี้จ้ะนี่ ฮ่มอันนี้ทุกปี ทุกปีมันสิมีเห็ดระโงกออก เห็ดระโงกเหลือง เห็ดระโงกส้ม สิมีบ่เด้อพี่น้องจ๋า ลองเสี่ยงดวงมื้อนี้ แต่ว่าหายากยากเด้ อุ้ย อีหยังบอบแบบบอบแบบค่ะพี่น้องพุ้น อุ้ย บ่แม่นแม่นบ่จ้าพุ้น พี่น้องจ๋า พุ้น อุ้ย แม่นอีหลีจ้า สองดอกอยู่ในหั่น แหม มันคืออยู่ในแท้เนาะ บาดทีนี้ข้อยสิหม่นไปจั่งใดเนาะ มีอีกบ่เนาะ นี่หม่นเข้าไป แหม พี่น้อง เจอแล้ว แม่นจริงๆ แม่นจริงๆ <laughs> อุ้ย พี่น้องจ๋า เบิ่งติ เห็ดเธอเลยอยู่นี่แหม นั่นข่อยว่าแล้วว่าข่อยคิดว่ามันต้องออก ต้องออก เห็ดระโงกเหลือง ทุกปี เอาทุกปีได้อยู่ใต้ฮ่มไม้ฮ่มนี่จ้า โอ้ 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 เบิ่งเด้อจ้าพี่น้องนี่ เอาทุกปี ทุกปีเด้ หม่องนี้ มันสิออกทุกปีค่ะ พุ้น บ่ได้ซ้ำพุ้นขา เบิ่งจ้าพี่น้อง นี่ งามบ่ พุ้น บ่ได้ซ้ำ ถุงเท้าอยู่อันตารางพุ้น <laughs> ถุงเท้าอยู่ที่ อยู่ลึกๆ พี้จ้าพี่น้อง เห็ดระโงก มันสิมีถุงเท้าเด้ค่ะพี่น้อง โอ๊ย เอาไว้ถมไว้นี่ล่ะค่ะ ว่าใดก็บ่เอา มันอยู่ลึก นี่ดีดอกหนึ่งแม่นดอกเห็ดเนี่ย โอ้ย สองดอก นี่ โอ้ย เห็ดดินตัวนี้ ใกล้กัน น่ะ เห็นบ่จ้ะพี่น้อง เห็ดดิน เห็ดดิน โอ้ย นี่ดีดอกหนึ่งตุ๊ปุอยู่นี่ เอ้ย เห็ดระโงกออกแล้วค่ะพี่น้อง นั่นเห็นบ่ ดอกแรกแหกหมาน มีอีกบ่จ้า พุ้น ข่อยสิไปเบิ่งดอกข้างในสีส้มๆ ข่อยเห็นแวบๆ อยู่ใต้เงาไม้พุ้นจ้าพี่น้อง คืออยู่ในแท้ พุ้น เอ๊ะ ข่อยสิหม่นเข้าไปยังใดเนาะ สองดอกอยู่เงาไม้แม่จ้าพี่น้อง เอ๊ะ เอากระต่าตั้งไว้นอกนี่ล่ะ โอ้ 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 มันออกทุกปี ทุกปีหม่องนี้ค่ะพี่น้องจ้า นี่เห็นบ่ สองดอกอีหลี แม่นอีหลี แม่นจริงๆ <laughs> โอ้ย ข่อย เห็ดระโงกข่อยออกแล้ว <laughs> ป่าเก่าป่าเดิมนี่แหละค่ะพี่น้องนี่ นี่ โอ้ โอ้ ขออภัยด้วยจ้า เห็นบ่ สองดอกนั่นดอกหนึ่งอยู่ โอ้ มันเป็นป่าเขืองค่ะพี่น้อง มันก็เลยหนาม เห็นบ่ พุ้น เห็ดระโงกออกแล้ว วานข่อยก็มาส่องอยู่แต่บ่เห็นจ้ะ พุ้น เห็นบ่ มันเพิ่งออกเมื่อคืนนี่ <laughs> โอ้ บ่ได้ถุงเท้าอีกแล้วเนาะนี่ อันนี้ได้อยู่ค่ะพี่น้อง นั่น มี <laughs> พุ้น มึงเนี่ย ได้หน่อยๆ หนึ่งถุงเท้าเพิ่นนั่น นั่น อันนี้สิได้บ่นี่ โอ้ย โอ้ย หักจ้อย หัวขาดจ้อย โอ้ย โอ้ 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 มันเป็นหนามค่ะพี่น้องจ้า นั่นค่ะ อันนี้ก็ได้น้อยๆ นึงนี่ อ่ะ บ่เป็นหยัง ไว้เกิดปีหน้าเด้อ โอ้ย พี่น้องออกแล้วจ้า นั่นเห็นบ่ เห็ดระโงกข่อยป่านี่ออกแล้วจ้า พุ้น สามดอกมื้อนี้ สิมีอีกบ่น้อ มันบ่ค่อยออกหลายดอกค่ะ หม่องนี้นะ ออกห่างๆ แต่ว่าหากออก คันได้ออกแล้วออกตลอดเด้ นี่ใต้ฮ่มไม้ฮ่มนี่ นี่ นี่ต้นไม้ต้นนี้เนี่ย มันสิออกตลอดเลยค่ะ ออกทุกปี ทุกปี โอ้ย ข่อยสิออกไปวิธีใดเนาะบัดทีนี้ นี่จ้ะพี่น้อง โอ้ย โอ้ย ขออภัยด้วยจ้ะ นี่เห็นบ่ หมานแล้ว หมานนี่ สามดอกแรกแหกหมาน เห็ดระโงก เห็นบ่ อยู่อเมริกาก็มีเห็ดระโงก คือกันกับบ้านเฮาเด้อจ้า นั่นนะ แต่ว่าหมู่เจ้าสิเอิ้นว่าเห็ดหยังข่อยก็บ่รู้เด้อ แต่ข่อยเอิ้นอยู่นี่ข่อยเอิ้นเห็ดระโงกค่ะ โอ้ จ้ะพี่น้อง ไป หาเบิ่งอีกค่ะพี่น้อง แต่แหกหมานแล้วจ้า สามดอกนั่น นั่น เห็นบ่ ไป ไปเบิ่งต่อค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้ยายนงมาเข้าป่าเห็ดอีกแล้วจ้า ช่วงนี้เข้าแต่ป่าเห็ด หาแต่เห็ดจ้ะ ช่วงนี้เห็ดออกค่ะพี่น้อง <laughs> เก็บมาหลายมื้อแล้วเรียงกัน มื้อนี้ก็มาอีกคือเก่าจ้ะ อ้าว พ้ออีกแล้วจ้ะพี่น้อง นั่นเห็นบ่ เบิ่ง เบิ่ง เบิ่งได้อจ้า เจอเห็ดดินค่ะพี่น้อง เจอเห็ดนาแลจ้า ตาดีเนาะ ข่อยก็ได้ สีคือใบไม้ ข่อยก็ยังเหลียวเห็นอยู่ ตาหากิน ตาหาเห็ดอีหลี เห็ดนาแลจ้ะ มีอีกบ่ อุ้ย พี้ พี้ สองดอกหนึ่งจ้ะพี่น้อง พี้ เพอเบอร์เพเวอยู่พี้ อุ้ย สามดอกจ้า นี่เห็นบ่ ปานใบไม้เอาโลด เอ๊ะ ดอกบักงามเลยจ้ะ เห็นบ่ ดอกบักงามเลย บักใหญ่เลย พี้ ซุ่มหนึ่งอีกจ้ะพี่น้อง เห็นบ่ สองดอกคู่กันเลย ดอกบักใหญ่เลย พุ้น จ้ะพี่น้อง สิหมานบ่มื้อนี้ ถ้าเบิ่งเด้อจ้ะ ข่อยหมานอันเห็ดอันละโงกแล้ว ข่อยสิหมานอีกบ่ ไป ไปต่อค่ะ หาเบิ่งอีกค่ะพี่น้อง จ้า ดอกหนึ่งจ้า นี่ โอ้โอ้ บ่ มันหมานเด้อ มันหมานเด้อ ขอให้มันหมาน อิหยังเหลืองๆ ข้างใน แม่นบ่บุ โอ้ย คืออยู่ในแท้เนาะ ไปค่ะ นั่นจ้าพี่น้อง ข่อยพ้อ เห็นบ่ ใช่ล่ะ ข่อยเห็นแวบๆ อยู่ว่างหั่น อู้ พี้เด้จ้าพี่น้อง พี้ เห็นแวบๆ อยู่อัน สะท้อนไฟ สะท้อนแสง นี่เห็นบ่ค่ะพี่น้อง เห็นบ่ นี่ดอกหนึ่งจ้า โอ้ย ลืมใส่ถุงมือ ดอกนี่เฒ่าแล้ว บ่เอาจ้า อิหยังนี่ พอเบอร์อยู่นี่ โอ้ย อันนี้ก็แม่นจ้ะ นั่น ดินพองๆ ใบไม้พองๆ มันแม่นโลด นั่น เห็นบ่ จ้า เห็ดไข่ตัวนี้แม่จ้าพี่น้อง เห็ดไข่ตัวดอกเขียวๆ นี่จ้า เดี๋ยวขอใส่ถุงมือก่อนเด้อจ้าพี่น้อง เห็นบ่ โอ้ย ดอกงามจ้ะ นั่น เห็นบ่ ดอกนี้บ่เอาดอกนี้ นี่ เอาไว้ให้อัน เขาเป็นอันเชื้อปีต่อไป เห็นบ่ งามบ่ ไปจ้ะ ไปต่อค่ะ ตามทางนี่ละ ทางหม่องเก่านี่ละจ้ะ ทุกมื้อก็ตามทางนี่ละ เห็ดก็ออกทุกมื้อ ทุกมื้อตามทางก็ได้ ข่อยมาเก็บเห็ด ข่อยบ่ค่อยได้อันหมุนป่าดอกค่ะพี่น้อง มีแต่ย่างตามทางอันเขาเฮ็ดไว้นี่ ทางเดินทางนี่เลยค่ะ มันเห็นสองข้างทางก็จั่งเก็บเอาค่ะ คันบ่เห็นก็บ่ค่อยหมุนป่า ส่วนมากเห็ดมันก็สิออกตามสองข้างทางค่ะ ป่ามันก็สิมีอยู่ แต่ว่าบ่ค่อยหม่นเข้าไปพุ้น ในป่าพุ้นจ้ะ ก็สิมีอยู่นั่นล่ะ แต่ว่าย่างไปนำป่านี่ล่ะ เอ้ย ย่างไปนำทางนี่ล่ะ คันมีก็ยังเอา คันบ่มีก็ย่างไปเรื่อยๆ ค่ะ แต่ว่ามันก็มี มันก็ออกทุกมื้อเด้ค่ะพี่น้อง วานข้อยก็ย่างเส้นนี่ล่ะ มื้อนี้มาก็มาเจออีก ก็มาได้ตามข้างทางอีกคือเก่า ไปจ้ะ ย่างไปเรื่อยๆ เดี๋ยวก็เจอเองค่ะ นั่นเห็นบ่ ก็ว่าแล้ว <laughs> มันสิเจอเอง เห็นบ่ มันก็ได้อีหลีจ้ะ เห็นบ่นั่น นี่ เห็ดถ่านค่ะพี่น้องนะ เห็นบ่ เห็ดถ่านจ้ะ ละ มันสิออกตามจังซี่ล่ะค่ะพี่น้อง เห็ดอันนี้ มันบ่ได้เข้าไปอยู่ใน บ่ได้หม่นป่าไปข้างใน <laughs> เห็นบ่ เห็นเพอเวอร์อยู่อีกแล้วจ้ะพี่น้อง นี่เห็นบ่ นั่น เพอเวอร์อยู่นี่ เห็นบ่ เห็ดถ่าน เห็นบ่ค่ะพี่น้อง จะออกแต่เหิงจนเฒ่าแล้ว ก็แข็งๆ อยู่เนาะจ้ะ เห็ดถ่านนะคะพี่น้อง ไป ไปย่างไปอีกค่ะพี่น้องจ้า เจออีกแล้วจ้า โอ้ย ดอกนี้เฒ่าแล้ว ไป เจออีกแล้วจ้าพี่น้อง มันบ่เผลอเวอร์อยู่นี่ เห็ดนาแลจ้ะ เห็นบ่ กระดอกบานๆ ไปจ้ะ ไปอีกค่ะ เห็นบ่ เก็บไปเก็บมาก็ได้หลายเติบแล้วเด้ค่ะ พี่น้องจ้า ไป ไปต่อค่ะ พี่น้อง พ้ออีกแล้วจ้า โอ้ย เฒ่าแล้ว เปื่อยแล้วนี่ เห็นบ่ อันนี้เฒ่าบ่นี่ โอ้ย สองดอกนี่ก็เฒ่าแล้ว อีกค่ะพี่น้องนี่ เห็ดดินค่ะ นั่น ดอกนี้บ่เฒ่า <laughs> พอได้อยู่ <laughs> นั่น เห็นบ่ อยู่ข้างอัน เห็นบ่จ้ะ เห็ดน้ำหมาก ข้างหม่องอัน <laughs> บวกน้ำ <laughs> อยู่บวกน้ำ น้ำมาขังนี่ พี่พุ้นน่ะ ออกอีกแล้วพี่น้อง มื้อวานข้อยก็เก็บอยู่นี่ เบิ่งแหน่ มาออกอีกแล้วนี่แหม เบิ่งแหน่พุ้น ออกทุกมื้อ ทุกมื้อเห็ดแหม นั่นจ้า ออกได้ออกดี หม่องมันเคยออกมันก็จั่งออกแล้วเนาะค่ะเนาะ จ้ะพี่น้อง ดอกน้อยๆก็มีอยู่นั่น เห็นบ่ มื้ออื่นข้อยก็สิได้มาอีกแล้ว นี่จ้ะพี่น้อง เห็นบ่ นี่เห็นบ่ ออก นี่ดอกหนึ่ง มีอีกบ่ข้างในหั่น ออกได้ออกดี ออกทุกมื้อทุกมื้อจ้า แม่พุ้นดอกหนึ่ง พุ้น พุ้นจ้า เห็ดขี้ไก่เดือน นี่ดอกหนึ่ง นี่จ้ะดอกหนึ่ง นี่เห็ดอันนี้ เห็ดเหลืองน้ำหมากจ้ะ ไป ไปต่อค่ะ เจออีกแล้วจ้ะ อีหยังนี่ อันเห็นบ่ ใบไม้พูนๆล่ะแม่นโลดจ้านี่ เป็นใบไม้เป็นสวดๆพูนๆน่ะ มันสิแม่นจ้ะ โอ้ โทษเด้อค่ะ แขนไปตำกล้อง โอ้ย จ้ะพี่น้อง จ้ะ ไปต่อค่ะ หลายเติบล่ะ พ้ออีกแล้วจ้าพี่น้องนี่ นี่ เห็นบ่ ดอกงามๆ ไปตา สองข้างทาง เจออีกแล้วจ้า โอ้ย ใบไม้แห้ง เจออีกแล้วเห็ดนาแล โอ้ย สองดอกนี่นะ จ้ะพี่น้อง เห็ดนาแล ไป ไปต่อ